สวัสดีครับผม พอดี เช้านี้ได้บักแฟงมาครับพี่น้อง บักแฟงกลมครับ เพิ่นว่าหอมดีอยู่ครับ พอดีแล้วครับจะได้มาเฮ็ดใส่แกงใส่ไก่ครับ บ่แล้วก็ จัดการผ่าเลยครับผม โอ้ยแก่นขอหรอ โอ้พอดีแล้วครับได้ แนวไว้เฮ็ดแนวพอดีในมันแก่พอดีครับ โอ้ ห่วยห่วยห่วย ครับหลังจากผ่าแล้วก็ หัดเป็น ลูกเต๋าเลยครับ ตอนพอประมาณครับอย่าตอนนี้หลายเด้อครับ ตอนนี้หลายกินใหญ่เลยครับฮ้อน <laughs> ค่ายโพพุ่นเหรอครับ หลงสดเข้าไป พุ่น หลังจากฝนตกเมื่อคืนนี่เริ่มหอบความหนาวมาอีกแล้ว ครับผม หลังจากซอยเดี๋ยวแล้วก็ ล้างยางออกซะก่อนครับ สะอาดสะอาดครับผม ครับผมนี่แหละครับเครื่องบักพริก หอมแดงใบมะกรูดตะไคร้ บักพริกก็นิดหน่อยครับผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลายครับผม แล้วก็มีนะครับ หอม ผักอีตู่ครับผม ตำเครื่องก่อนครับ เขือป่นนิดหน่อยครับ เครื่องของเราก็ ตำแหลกพอประมาณครับผม บ่ต้องแหลกปานใดก็ได้หรอกครับ หลังจากไก่เราสับไปแล้วนะครับเนาะใส่เลยครับ โอ้ ตามด้วยเครื่องเลยครับ หยาบเนี่ยแหละครับเคียง <laughs> โอ้ ขั่วให้ไก่มัน เหลืองๆจักหน่อยก่อนครับพี่น้อง หยอดน้ำปลาร้าจักหน่อยนะครับ ช้อน สองช้อน สามช้อน หอมๆครับ ตามด้วยชูรสครับ นิดหน่อยครับ บ่แซ่บค่อยปรุงใหม่ครับผม คั่วไปเรื่อยๆครับ โอ้ย คิดฮอดยามแต่ก่อนเนาะครับ ยามสีข้าวยามเกี่ยวข้าวแกงไก่ใส่บักแฟงครับพี่น้องสดร้อนๆอยู่ทุ่งนา พอดีอยู่ครับได้หมู่เพิ่นให้มาครับ ก็เจียอยู่ดอกบักแฟง พอได้เฮ็ดแนวอยู่ครับ ครับผม หลังจากแห้งพอประมาณแล้วก็หยอดน้ำเลยครับ ใส่หลายเบิดนี่แหละครับพี่น้อง เฮ็ดเป็นก็อย่าว่าให้กันเด้อครับพี่น้องเอ้ย <laughs> ลูกทุ่งลูกทุ่งครับ ปิดฝาไว้ก่อนครับผม รอให้ไก่สุกก่อนครับ เพราะว่าบักแฟงมันสุกเร็วครับ บุ้ย มันก็นะครับมันเป็นจั่งใด ชิมก่อนนะครับพี่น้อง ใส่น้ำปลาจักหน่อยนะครับ ช้อน สองช้อนพอครับมันสิเค็มค่อยชิมใหม่ครับพี่น้อง ไปเรื่อยๆครับ บ่มีสูตรครับพี่น้อง สูตรอยู่ที่ปากของเฮาคือเก่าล่ะครับ โอ้ยลมถนอเนาะ ขออนุญาตใส่ผงนัวนะครับ จักหน่อยครับ บ่มีสูตรตายตัวครับ หลังสุกแล้วก็ใส่บักแฟงไปเลยครับผม ปิดฝาไว้ก่อนครับ เบิ่งกันนะครับสุกหรือยังนี่ผักนี่ โอ้ย เอาครับ หลังจากแล้วก็ใส่ผักอีตู่ไปแล้วครับกับต้นหอมหั่นครับพี่น้อง ลืมเปิดกล้องครับ <laughs> ซิมมันกันนะครับ โอ้ครับหอมครับ หอมหอมครับพี่น้อง หอมหอมแซ่บๆอันใดผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับผม ลืมเปิดกล้องครับมังหัน อ๋อนี่ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับ อยู่ดีมีแห้งร่ำๆรวยๆเงินทองสุผู้สุคน สำหรับ มื้อนี้ก็สวัสดีครับ